สวัสดีครับ ผมในฐานะศิษย์เก่าม.กรุงเทพนะครับ ตอนนี้จริงๆก็จะเรียกว่าศิษย์เก่าได้แล้ว เพราะว่าก็ถือว่าสถานะเป็นจบแล้วอะครับ ก็คือจริงๆประเด็นนี้เนี่ยมัน มันไม่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ใหม่เลยครับ มันก็นานมาแล้วครับ เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สองมิถุนายนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าตอนนั้นน่ะเพจของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ได้ลงรูปนี้นะครับ เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยรูปนี้ครับ เป็นเกี่ยวกับเป็นทุนเน็ตไอดอลนะครับ และทีนี้กลายเป็นว่ามันก็มีดราม่าอยู่พอสมควรนะครับณตอนนั้นนะครับ ก็คือ ผมก็เลยจริงๆผมก็คอมเมนต์ชี้แจงอยู่ในตัว เพจที่ต้นเรื่องแล้วครับ ที่มีคนเขาสงสัยว่าทุนนี้มันแบบมันมีคนคิดว่าแบบทุนนี้มันไร้สาระอะไรเกินไปหรือเปล่า มันเน็ตไอดอลมันจะมีอะไรที่ควรจะให้ทุนเขาอะไรประมาณนี้มันก็เลยดราม่ากัน บางคนเขาก็คิดว่าแบบ มันดูบ้าบอดูไร้สาระ อะไรแบบเนี้ย แบบนี้ก็ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมลองเปิดคอมเมนต์ดูย้อนดูอีกทีหนึ่งอย่างนี้คนธรรมดาคนธรรมดาก็หมดหวังนะสิ แล้วก็แบบประมาณว่า มันก็เลยดราม่าแบบอย่างเงี้ยครับ ก็เลยขอชี้แจงนะครับไม่ต้องพูดพร่ำมากนะครับว่า จริงๆแล้วนะทุนนี้ครับมัน มันให้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ เขาบอกว่า เป็นการนำความคิดสร้างสรรค์เข้ามาสร้างออนไลน์คอนเทนต์แน่นอนบางคนจะตีความผิด คิดว่าแบบประมาณว่าเน็ตไอดอลจะต้องแบบ ต้องสร้างกระแสต้องแบบดังหรือมีอะไรในทางภาพภาพลักษณ์ที่มันไม่ดีเป็นลบๆอะไรอย่างเงี้ยแบบโชว์อะไรไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ยจนคนไปด่ากันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป ไม่ใช่ครับ คือถ้าเขาอย่างที่บอกครับเขาเป็นถ้าเขาใช้แนวคิดเนี้ย เป็นในทางที่ดีครับ แล้วก็มีจิตวิญญาณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับมีผลการเรียนดีด้วย เขาก็จะสามารถนำสื่อออนไลน์เหล่านี้มาสร้างความเป็นไอดอลให้คนอื่นได้อย่างเช่นเวลาเราดูพวกแบบ cast เกมหรือรีวิวอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันก็สร้างชื่อเสียงได้ ใครเก่งดนตรีอะไรก็แสดงโชว์ใครรีวิวใคร cast เกมอะไรเป็นก็ทำไปเลยครับไม่ต้องอายอะไรทั้งสิ้นและทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเราทำอย่างอย่างเนี้ยใช้ในทางที่ถูกต้องเนี่ย นอกจากจะสร้างชื่อเสียงเราแล้วแน่นอนครับเราก็สร้างรายได้ได้ด้วย มีสปอนเซอร์มีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ สร้างรายได้ระหว่างเรียนได้เลยครับแล้วก็พอเขามีทุนตัวนี้มาให้ผมก็ถือว่าสนับสนุนครับผมยังแอบเสียดายเลยครับว่าเนี่ยรุ่นผมไม่มีทุนแบบนี้เลยครับ แต่ก็คิดว่ารุ่นน้องครับอะไรอะไรเขามีสิ่งดีๆให้เยอะๆขึ้นอย่างนี้ครับก็คิดว่า ขอให้ใครที่เข้าคุณสมบัติเข้าข่ายคุณสมบัติดีครับก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่แล้วก็มามาสามารถขอทุนนี้ได้เลยครับสำหรับปีนี้ครับผมก็คิดว่าน่าจะปิดรับไปแล้วก็ให้ลองสมัครปีหน้าครับสำหรับเด็ก เด็กเด็กอย่างไรตอนนี้เดือนนี้ห้าเก้าครับตั้งเป็นรุ่นเด็กหกศูนย์นะครับมาสมัครได้ครับและนอกจากทุนเน็ตไอดอลแล้วครับทางม.กรุงเทพของเราครับก็มีทุนให้เลือกมากมายครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจของม.กรุงเทพครับ Bangkok University นะครับหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าแค่อยากมาชี้แจงนะครับก็อย่างที่บอกครับคือดังนั้นเน็ตไอดอลไม่จำ ไม่จำเป็นต้องแบบภาครัฐเสื่อมๆเลยมันมีบางคนเข้าใจผิดนะครับแล้วทุนนี้ครับต้องเป็นเน็ตไอดอลที่มีคุณภาพแล้วเป็นเน็ตไอดอลที่ดีนะครับไม่ใช่เน็ตไอดอลแบบ โชว์อะไรแบบพวกนั้นแต่ที่มันเป็นประเด็นฉาวๆกันครับไม่มีทางได้ทุนอย่างนี้แน่นอนครับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ